เพราะว่า เขาจะมีความเชื่อที่เขาเชื่อนั่นมันบดบังอยู่ใจจึงไม่เปิด ใจที่มันไม่เปิดเนี่ย มันจึงไม่รับสิ่งอื่นเข้ามาแต่ใจเปิดเนี่ยมันจะรับสิ่งอื่นเข้ามา รับเข้ามาแล้วก็มันจะพิจารณาเมื่อพิจารณาเนี่ยมันจะ มันจะเห็นของจริงมันจะเห็นความเป็นจริง มันจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็จะดูมันจ้องมันพิจารณามันจริงก็จะเห็นแล้วว่า อะไรหลายๆอย่างที่รู้เห็นนั่นนะมันจะเป็นของเสื่อมไม่จีรังยั่งยืนไม่เป็นจริง ทุกคนอยู่กับความจริงสัตว์โลกทุกชนิดอยู่กับความจริงแต่ความจริงนั่นนะมันไม่ได้แจ่ม มันไม่ได้ คือปัญญามันไม่เข้าถึงความจริงเนี่ยแต่ปัญญามัน มันยังไปหลงโลกอยู่หลงกามคุณห้าหลงความ คือมันเพลินเนี่ย มันยังชอบพอใจกับ กับคุณของโลกอยู่ คุณของอาหารอ่ะคุณของรูป คุณของเสียง คุณของรสชาติอาหารคุณของ กลิ่นคุณของการสัมผัส แล้วก็คุณของความรู้สึก ชอบอย่างนั้นอยู่ คิดว่ามัน คือมันเป็นของเราคิดว่ามัน มันคือการเสพเสพซ่องกลืนกินน่ะ คิดว่าเราได้มันคือหลงมาก นั่นแหละ <coughs> เมื่อโลกนี้ส่วนใหญ่ผู้คนยังหลงโลกอยู่นะยังมีอุปทานในขันธ์ห้ายังมีอุปทานในอายตนะหกอยู่นี่ แล้วจะไปคุยกับเขายังไงคิดดูสิไม่บอกไงเขาถึงจะ เข้าใจ นี่แหละ พระเจ้าจึง ท่านจึงดำริพระคาถาหน้าเศร้า <laughs> เพราะว่าสัตว์โลกยังเพลิดเพลินอยู่กามคุณห้าแล้วจะบอกเขายังไง จะบอกเขายังไงจะแนะนำเขายังไงก็ในเมื่อภาษาที่จะบอกกล่าวมันไม่มี พระองค์จึงได้ยืมภาษาภาษาสมมติโลกมาใช้ในยุคสมัยนั้น ก็ยุคสมัยนี้ก็ มาถึงประเทศไทยก็ ก็เป็นภาษาไทยนั่นแหละก็ใช้แบบไทยๆพูดพูดพูดไทยๆให้เข้าใจแบบไทยๆ นั่น แต่ไม่ใช่ให้ยึดเนี่ย ทุกคนมันก็จึงยึดอะไรแต่อะไรตามภาษา แต่ว่ามันยึดไม่ได้ คือมันอาศัยใช้ได้ถ้าเข้าใจอย่างนี้มันก็จะโอ้ เห็นว่าภาษาแต่ละภาษาเนี่ยมันมีความจำเป็นมาก เออมันมีความจำเป็นมากคือมันต้องใช้ต้องใช้สื่อสารกันถ้าหากว่าแบะแบะแบะอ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 ะ ไม่ต้องคุยกันนะไม่มีประโยชน์ มันต้องมีสำเนียงมันต้องมีภาษาอ่านออกเสียง ออกเสียงเบา แรง นะ เบาแรง เนี่ยมีน้ำหนักอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือ นั่นแหละการออกเสียง มันจึงสื่อนะ มีออกเสียงแล้วก็มันต้องมี ร่างกายที่พร้อมด้วยนะ ลิ้นไม่แข็งอ่ะก็คือ แต่มันลิ้นมันคือมันต้อง มันต้อง มีความสัมพันธ์กัน มีความสัมพันธ์กันการออกเสียงมันจึงชัดเจนไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยไม่ว่าจะเป็น ภาษาฝรั่งภาษาไหนก็ช่างคือเขาจะมีความชัดเจนในภาษาของเขาแล้วก็ฟังแล้วมันก็ฟังง่าย นั่นแหละคือเพราะว่าความหมายแต่ละภาษามันมีอยู่แล้วเมื่อการสื่อออกไปแล้วก็เข้าใจความหมายในภาษานั้นๆเนี่ย มันก็คุยกันรู้เรื่องง่าย เพราะคุยกันรู้เรื่องง่ายมันจึงมีทั้ง รู้เรื่องแต่ไม่ยอมรับรู้เรื่องแล้วก็ยอมรับก็มีเห็นไหมมันเรียกว่า คุยกันมันมีทั้ง ชอบใจไม่ชอบใจเพราะว่ามันคุยกันรู้เรื่องนั่นแหละ ฉะนั้นก็คือการเชื่ออะไรอะไร ตามความหมายของภาษาสมมุติอยู่มันจึงเป็นปัญหา มันคือปัญหานั่นแหละ มันจึงต้องทำความเข้าใจแล้วก็ เฉยเฉย คือรู้เห็นความเฉยของจิตใจในการ รับรู้ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ลองไม่คิดตามแล้วก็คือแค่ว่ารับรู้ เฉยๆแล้วก็ปล่อยให้มันทำงาน มันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนี้ขึ้นมาก็ช่างมันก็ดูมันไปก็รู้มันไปก็นั่นเลย ก็จะเห็นความจริงเออมันไม่มีอะไรแน่นอน เหมือนฟองเหมือนฟองน้ำเหมือนฟองสบู่ เหมือนฟองอากาศผุดขึ้นแตกหายไปผุดขึ้นแตกหายไปแต่ละนะแต่ละ เรื่องแต่ละประโยคแต่ละคำพูด มันเหมือนกันทั้งนั้น ฟองน้ำ เกิดขึ้นก็เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับว่าการคิดการปรุงเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะฟองเล็กฟองใหญ่มันก็เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องแตก ทุกฟอง ฟองน้ำฟองสบู่ฟองอากาศก็ต้องแตกทุกฟอง เรื่องทุกเรื่องก็จบไปตามธรรมชาติของมันมันเป็นเหมือนกัน ทุกอย่างมันจึงเป็นของเกิดดับ เกิดดับในใจ แต่ข้าง เกิดดับในใจนะ เกิดดับมันเป็นเรื่อง เรื่องในใจแต่เกิดตายเป็นเรื่องของ ของภายนอก เจโตที่เขาเร่งเนี่ยก็คือมันก็เกี่ยวกับเนื่องด้วยสมาธิ คือมันไม่ใช่ว่าจะไปเร่งเหมือนให้ได้ดั่งใจตามความคิดนะแต่ ที่เขาเร่งเนี่ยก็คือมันเป็นกำลังของสมาธิที่มันมีมากมันก็เลย มันก็เลย พิจารณาธรรมได้นาน นั่นแหละคือเหมือนกับมันเหมือนกับ การลอยอยู่อากาศนั่นแหละคือลอยอยู่นานเนี่ย คือมันก็เหมือนการว่าพิจารณาในธรรมนั้นได้นานถ้าลอยอยู่ไม่นานก็พิจารณาไม่นาน แต่หลักก็คือขึ้นอยู่กับ นานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับปัญญานั่นแหละ เข้าสมาธิได้นานเข้าสมาธิได้น้อยก็อยู่ที่ปัญญา อย่างปัญญาวิมุตติเนี่ยก็คือเขาไม่จำเป็นต้องไปตั้งท่าหรือว่าต้องไม่ต้องไปทำให้มาสมาธิมันเยอะ มากๆแต่เขาอาศัยแค่แวบๆนี่แหละ เขาเรียกว่า ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นแล้วกายสัมผัสใจนึกคิดเกิดอารมณ์นี่แหละปรุงแต่ง ที่มันเกิดนี่ในปกตินี่ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปเข้าสมาธินู่นนี่นั่น มันอยู่ที่นั่นแหละปัญญาปัญญาเจต เจโตเขาก็ทำมาแบบนั้นปัญญาเขาก็มีความพร้อมเขาทำมาแบบนี้ แต่ว่าถึงมรรคผลเหมือนกัน เจโตก็ต้องใช้ความเพียร เช่นกันเพียรเหมือนกันนั่นแหละ เพียรรู้เหมือนกัน แต่มันรู้ในโดยอาศัยสมาธิมากกับรู้โดยที่ไม่ต้องอาศัยสมาธิมากนั่นเอง แต่หลักสำคัญก็คือเขาเพียรนั่นแหละคือเพียรก็คือ รู้รู้ก็คือก็ นั่นแหละเร่งเร่งก็คือก็ก็คือการที่ว่าไม่ไปสนุกสนานไม่ไปเที่ยวเตะเตหาแต่มุ่งมุ่ง มุ่งรู้มุ่งเพียรน่ะก็คือมุ่งรู้มันก็คือเพียรมุ่งเพียรก็คือมันก็รู้ อันเดียวกัน ขยันนั่นแหละมันคือความขยันรู้ ขยันรู้ต่อเนื่อง มันแหละคือมันคือคือเร่งแบบนั้น ทีนี้เรา <coughs> เห็นพระที่ ที่รู้จักกันเอ่ยหรือ ได้ข่าวว่าไป เดินธุดงค์อย่างนั้นอย่างนี้ไปต้องไปที่นั่นที่นี่ชวนกันไปอย่างนี้ เราจึงเออ จะไปอะไรยังไงทำไมนักหนา คือคืออยู่ที่ใจทำไมไป ทำไมต้องไปดันด้นไปนั่นนี่กัน จะอยู่ในที่เสียงมากอยู่ในที่ไม่มีเสียงมันก็อยู่ที่ใจกัน ใจไม่กระวนกระวายในที่มีเสียงแล้วก็ไม่มีเสียงอยู่ในที่มีเสียงมันก็ยิ่งทำให้ ให้ชอบพอกับความสงบนะมันก็พอใจกับความสงบไม่อยากเจอผัสสะ ก็ทำให้ติดอยู่ในที่สงบก็ต้องหาอยู่งั้นน่ะ ก็กลายเป็นว่าเสียงมีปัญหาทั้งที่เสียงมันไม่มีปัญหาเสียงมันต้องดังใช่ไหม เสียงมันต้องดังคุณสมบัติของเสียงต้องดัง คือรูปคุณสมบัติของรูปมันก็ต้องเห็นทางตามันก็ต้องปรากฏนั่นแหละ ปรากฏให้รู้ทางตากลิ่นมันก็ต้อง มันก็ต้องได้รับทางจมูกอ่ะคือต้องรับรู้ทางจมูก รสชาตินี่คือ มันก็ต้อง รับรู้ด้วยลิ้นน่ะ สัมผัส มันก็ต้องอาศัยกาย อารมณ์มันก็ต้องอาศัย มีความคิดอารมณ์มันก็คือมันก็ต้องอาศัยใจนั่น นั่นก็อยู่ที่ไหนอยู่ก็อยู่อยู่ที่ผู้นั้นเองนั่นแหละจะไปอยู่ที่ในป่าในเขา ในถ้ำใน อะไรที่ไหนแล้วใช่ไหมล่ะ อืม ขันธ์ห้าอยู่ที่ไหนขันธ์ห้าอานะหกอยู่ที่ไหนโลกก็อยู่ที่นั่นธรรมก็อยู่ที่นั่นมันเกิดที่นั่นระดับที่นั่น จะไปแบกขันธ์ห้านั่นคือ ซัดเซพเนจรให้เหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็มาบ่นแล้วก็มาถ่ายภาพแชะภาพมาแชร์แห่แหน ชื่นชอบชมเชยกันโอ้โหเดินธุดงค์นู่นนี่นั่นไปเป็นขบวนมีธงปัก โอ้ยตายนะ ก็ยิ่งชอบทำกันด้วยนะชอบทำกัน เออเออกันด้วย แล้วก็มาโพสต์มาแชร์สาธุไอ้พวกตาบอดก็สาธุอยู่นั่น แล้วไปสาธุกับเขาโดยที่ไม่รู้ว่าคืออะไร บางทีเนี่ยคือเพราะว่ายุคนี้ธรรมะมัน ธรรมะเนี่ยมัน จะให้ถึงจิตถึงใจเนี่ยบางทีมันก็ต้องเตะนะ เตะตักป๊าบอย่างเงี้ยเตะตักเปี้ยงอย่างเงี้ย ทำแบบ แรงๆมันต้องทำแบบแรงๆทนุถนอมไม่ได้ ก็เหมือนพระพุทธเจ้าท่านพูดกับพระอานนท์ว่าอานนท์เราไม่ทำกับพวกเธออย่างทนุถนอมเหมือนพวกช่างหม้อ หม้อช่างหม้อปั้นปั้นหม้อเนี่ยคือคนปั้นหม้อปั้นหม้อปั้นดินเหนียวนั่นคือพยายามทำนะไม่ให้เพื่อไม่ให้กลัวกลัวจะมันแตกอ่ะ ก็ต้องทนุถนอมนะทำให้มันนะทำให้มันดีประคองให้มันดี แต่คือหลักธรรมของพระพุทธเจ้าท่านก็คือจะจะชี้โทษชี้แล้วชี้อีกเตือนแล้วเตือนอีกขนาบแล้วขนาบอีกเนี่ย นั่นแหละ ไม่มีไม่มีไม่มีหยุดถ้าเป็นโทษท่านก็จะบอกว่ามันเป็นโทษชี้โทษอย่างนั้นมันเป็นโทษอย่างนี้มันเป็นคุณก็จะบอกคอยเตือนแล้วเตือนอีก ทั้งดุทั้งด่านะทั้งดุทั้งด่า นั่นแหละ ทั้งใช้เสียงเบาทั้งใช้เสียงหนัก แต่ผู้คนเดี๋ยวนี้มันราคะมันแรง ราคะมันแรง พูดดังไม่ได้ตะคอกไม่ได้ มันก็เลย นะ มันก็เลยเป็นอะไรที่สื่อสารกันยากลำบาก เอาเป็นพงเป็นพระเนี่ยก็คือไปตะคอกไป นั่นนี่ก็คือไม่ได้นะ สื่อโซเชียลจมตกจมตีจมเตะ ไม่รู้ภาษีภาษานี่แหละผู้คนมันมันมันไม่ยอมรับความจริงนะ นั่นแหละไม่ยอมรับความจริงความจริงคือสิ่งที่รับรู้นั่นแหละ สิ่งที่รับรู้ต่างๆมันเป็นอย่างนั้นเขาแสดงมาได้หรือว่ารับรู้มาแบบไหนคือความจริงแล้วมันก็เป็นแบบนั้น แต่เนี่ยผู้คนปฏิเสธความจริงแต่อยากจะได้ในสิ่งที่มันแต่ให้มันถูกใจตนเองเรียกว่าตัณหาอยากได้เวทนา อยากจะได้แต่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบไม่อยากจะได้อยากจะฟังแต่แต่ เสียงที่ชอบ ไม่อยากจะ ฟังในเสียงที่ไม่ชอบ มันก็เลยมีแบบนั้นเพราะแบบนั้นไม่เพราะ มันไม่มีเพราะไม่เพราะหรอก ใจมันคิดไปเองว่านั่นเพราะนี่ไม่เพราะ นั่นแหละการแสดงธรรมของครูบาอาจารย์บางทีมันก็มี ดุดันดุดันแล้วก็ถูกโจมตีเตะโจมตีว่าเป็นพระไม่สุภาพ พระพูดแบบนี้เหรออย่างนี้ มันก็เป็นอุปนิสัยของท่านเมื่อท่านถึงมรรคถึงผลแล้วอุปนิสัยหรือว่า ง่ายๆก็คือสันดานที่มันแก้ไม่ได้ มันจะเป็นธรรมชาติของท่านเอง เออแล้วไอ้คนที่บ้าบอคอแตกตาบอดหูหนวกจะไปแก้นิสัยท่านแก้ได้ที่ไหนถ้าถ้าถ้าแก้ได้ท่าน ก็แก้ไปแล้วสิ สิ่งที่ สิ่งที่ละได้หรือว่า ผู้บุคคลที่ละอุปนิสัยเดิมได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่สาวกอรหันต์ต่างๆละไม่ได้ ก็เพราะว่าพวกหูหนวกตาบอดมันไม่รู้ข้อนี้ไง พอพระ อะไรไม่ถูกใจนะโอ้โห มันรุนแรงมากนะ ขาดเมตตาไงก็ไม่รู้ เมตตากอกเข้าหูให้มันได้ยิน แต่เมตตาเมตตา ธรรมก็เสื่อมจากใจผู้คนมากทุกวัน ก็ยิ่งยิ่งน่ากลัววงการพระนี่แหละโอ้ยเป็นข่าวกันทุกวันนี้เป็นพระเป็นข่าวเยอะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมยุทธมหานิกาย ก็เพราะว่ากรรมใช่ไหม <coughs> ทำกรรมใดไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น ทำกรรมไม่ดีมันก็ย่อมย่อมทำให้อยู่ในความเป็นพระไม่ได้เพราะว่ากรรม ในความเป็นพระเนี่ยมันไม่พอกำลังของ ของพฤติกรรมที่จะอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยมันไม่ถึงพระ ก็เลยต้องออกจากพระ เพราะว่าไม่อาจเป็นพระได้กำลังไม่พอกำลังจิตกำลังใจไม่พอ จบสูงไหม ก็จบปริญญาเก้าเขาชื่นชมแต่เขาเขาชอบนะใครก็ยกย่องว่า ปริญญาเก้าสูงสุดนะ นะเออนั่นมันเป็นอย่างนั้น ก็ไปเห่อกันอย่างนั้นแล้วก็เชื่อกันอย่างนั้น สุดท้ายมันก็นั่นแหละ ความจริงก็คือสิ่งที่เขาชอบมันก็ปรากฏออกมา คือปรากฏออกมามันก็นั่นแหละมันก็ว่ากันไม่ได้เพราะเขาเป็นอย่างนั้น แต่ผู้คนก็นั่นแหละก็ยังชื่นชอบอยู่ ว่าเขา จบนู่นนี่ใช่จบจริงแต่จบการเขียนอ่านเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้จบที่ใจมันจบเพียงภายนอกใช่ไหม การเขียนการเรียนเนี่ยคือมันจบที่ไหนจบภายนอกใช่ไหมมันไม่ได้จบที่ใจ นี่แหละที่ ทำไมทำไมพวกนักเรียนปริยัติธรรมมันจึงมีปัญหา ทำไมการพูดธรรมได้ช็อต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 แล้วจะมายังทำตัวเลวทรามอยู่ ยังทำตัวไม่สมกับ ที่ร่ำเรียนมา อย่างคือ อ <coughs> ย่างเนี่ยก็คือวันนี้ก็คือเข้าไปคุยเข้าไปเราไปทำ ไปช่วยทำบาดาล ข้างในอ่ะก็คือพ่อครูมารับเนี่ยกับอาจารย์ ที่วัดต้นที่ต้นสังกัดมารับ ก็ทำบาดาลช่วยกันก็เขาก็พูดกันเรื่องเรียนนักธรรมนะนักธรรมเอกคือ ว่าเอา ของพวกเรา ปีนี้นักธรรมเอก คือไม่ผ่านตั้งเยอะผ่านแค่สองคนผ่านแค่สองรูปเพราะงั้นนะนะ เขาคุยกันก็คุยกัน เนี่ยก็คือก็ก็ยังคุยกันเรื่องพวกนี้ซึ่งก็ไม่มีใครถามว่าเอออาจารย์ <coughs> จิตใจผมมันมีแต่อยากจะไปนู่นนั่นนี่คือ ทำยังไงอ่ะ ไม่มีใครพูดเรื่องธรรมนะ นั่นแหละก็คือเขาก็พูดกัน เรื่อง อ่า สอบนักธรรมโทนักธรรมเอกคนนั้นใครไม่ได้อะไรพวกนี้ แต่ก็ที่ไปสอบกันก็ไม่มีใครได้ ซึ่งเราก็เฉยๆนะเราก็เฉยๆเออ คือมันเฉยอ่ะคือมันไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะคิดว่า เราไม่ไปสอบทำโท หรือไม่ไปเรียนทำเอกหรือไม่ได้ไปสนใจ ไม่รู้จะมาทำไม เอามาแล้วแบบ เอามาแล้วก็คือก็มันเหมือนมันมันจะเป็นภาระ อืม ถ้ามีทำโททำเอกแล้วมันจะมีตำแหน่งเข้ามานั่นแหละ ไปอยู่วัดนั้นวันนี้มันก็จะข่มกันด้วยนะ คือด้วยตำแหน่ง ด้วยด้วย ด้วย ระดับการศึกษาคือวุฒิวุฒิการศึกษา นักธรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนบางนี่แหละคือเป็นเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยก็จะ นั่งหัวท่าเดียวแต่ว่าถ้าเอาพระพันเตหรือ พระผู้ใหญ่ ไปอยู่ด้วยก็ไม่ไม่ให้ ไม่เกียรติท่านนั่งหัวเนี่ยก็จะมานั่ง ให้ให้ท่านนั่งรองลงมาอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ ให้เคารพกันด้วยพรรษา เอาความเป็นลำดับ อ่า อะไรการศึกษา จบ นี่แหละไปไล่เขาก็เป็นปัญหากันนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นปัญหาว่า วงการพระเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่า ติดโลกกับธรรมอ่ะมัน คือมัน มันน่ารังเกียจอยู่แล้ว นะสำหรับสำหรับความเป็น นักบวชนะ บวชมานะก็คือก็มุ่งเน้นนั่นแหละ จริงๆต้องมุ่งเน้นแต่ว่าทำได้เท่าไหร่ตามกำลังขนาดไหนมันไปถึงไหนก็คือก็ช่างหัวมัน คือทำเต็มที่หรือยังแค่นั้นน่ะ นั่นแหละคือนักบวชต้องทำอย่างนั้น ต้องพยายามเดินให้มันสุดทางแต่กำลังมันจะไปถึงไหนอย่าไปตายอยู่ชั้นไหนก็ช่างหัวมันตรงนั้น อันนี้ก็คือโอ้ยมาหวงแหนเขาเริ่มเป็นหมาหวงก้างอยู่นะหวงยศหวงตำแหน่ง นู่นนี่กันอยู่ ก็ความเป็นโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ย่ำแย่กันไปหมดฆราวาสญาติโยม เขา เขาแล้วตกต่ำตกต่ำ เช่นกัน เราไป เอาอะไรให้เขาไม่ได้เราถ้าหาว่าเขาไม่รับ คือความคิดคนเรามัน มันคิดอะไรไปเยอะแยะมากมายนั่นแหละ มันคิดอะไรไปเยอะแยะมากมาย ปรุงแต่งไป เป็นเรื่องเป็นราว คิดเอาเอง อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมก็คือความคิดมันทำงานท่านี้ แต่ไม่รู้ว่ากำลัง กำลังคิดกำลังหลงอยู่